flower Y Channel
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ flower Y นิยายวายกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเรื่องบอสคร้าบใจผมสั่น กับตอนที่ 33 ตอนที่มีชื่อว่า ไอ้ช่อน ต้นหลิวพลาด ผมมองดูพี่ซันที่ใส่ชุดชาวไร่แล้วก็อดภูมิใจไม่ได้ ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะคะว่าพี่ซันจะทำเพื่อผมได้ถึงขนาดนี้ ทั้งที่ผมเองคิดเตรียมใจเจ็บมาตลอดตั้งแต่เราคบกัน เพราะความต่างของเรา แต่พอมาเห็นแบบนี้แล้ว มันเกินสิ่งที่ผมคาดหมายไว้จริงๆ พูดไปใครจะเชื่อว่าท่านประธานของ SS มยอมมาลำบากตรากตรำทำไร่เพื่อคนอย่างผม เฮีย โมสงสารคุณซันจัง ทำไมลุงสมใจร้ายแบบนี้เนี่ย ป้าพร พาลุงสมแกดูละครหลังข่าวเยอะไปหรือเปล่าคะ ทำไมทำตัวเหมือนแม่ผัวกับลูกสะใภ้กันจังเลย เยอะพอๆเองนั่นแหละ ทำมาว่าป้า โมดูซีรีส์นะคะ ไม่ได้ดูละครหลังข่าว ป้าพร ทำไมไม่ห้ามลุงสมแกบ้างเนี่ย ไม่สงสารว่าที่ลูกเขยบ้างเหรอคะ ไอ้สงสารป้าก็สงสาร แต่ป้าจะทำอะไรได้ ก็เขารักลูกของเขามาก ก็ต้องกลัวเสียใจเป็นธรรมดา แต่ถ้าคุณเขาลงทุนทำถึงขนาดนี้ เชื่อป้าเถอะ ว่าลุงแกต้องใจอ่อนแน่ๆ ฮะ กว่าลุงสมแกจะใจอ่อน โมว่านะ คุณซันได้น่วมก่อนแน่ เมื่อวานตัดอ้อย วันนี้ขึ้นรถปลูกอ้อยใส่ปุ๋ยได้หญ้า โมเห็นแล้วโคตรสงสารน่ะ ถ้าเป็นเฮียโก้นะ โมว่าเฮียมันเปิดแนบตั้งแต่วันแรกที่เห็นชุดแล้วเถอะ ยังไง ยังไงแวะมากัดพี่ได้เนี่ยฮะยายโม ถ้าพี่รักใครจริงๆนะ พี่ก็ทำเหมือนคุณซันนี่แหละ หลิว มึงโชคดีมากเลยนะ ที่เจอคุณซัน ลองให้ได้ทำถึงขนาดนี้ กูว่านะ เขาต้องรักมึงมากแน่ๆเลย เห็นแล้วอิจฉาว่ะ เมื่อไหร่กูจะสมหวังกับความรักเขาบ้างเนี่ย ต้องรับบทคนอกหักอีกกี่ชาติฮะ สวรรค์ช่างไม่เมตตากูจริงๆ ใจเย็นๆนะตะโก้ป้าว่า ที่โก้อกหัก เพราะยังไม่เจอเนื้อคู่ต่างหาก ใจเย็นๆลูก เมื่อถึงเวลา เดี๋ยวเขาก็เดินมาหาเราเอง ไม่ต้องไปดิ้นรน ไม่ต้องรีบร้อน กูว่านะเฮีย บางทีนะ เนื้อคู่มึงอาจจะยังไม่เกิดก็ได้ จ้า ใครจะไปเหมือนเนื้อคู่ของมึงที่เกิดรอตั้งนานแล้ว ไอเฮีย มึงว่าแฟนกูแก่เหรอ กูยังไม่พูดอะไรเลยนะ มึงพูดเอง พอแล้วสองคนนี่ ตีกันตั้งแต่เด็กจนโต ไม่เบื่อบางเลยหรือไง เห็นพวกผมตีกันแบบนี้นะครับป้าพร แต่ผมก็รักน้องที่สุดนะครับ จ้า น่ารักจริงๆเลยพ่อสัตว์แพทย์ของป้า ป้าพร สัตวแพทย์ครับสัตวแพทย์ เรียกให้ถูกด้วย มันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ คุณป้า ว่าแต่ นาวีกับดินแดนหายไปไหนลูก แม่ไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้ว อยู่บ่อปลาครับแม่ พวกมันบอกว่าจะไปสูบน้ำเอาปลาขึ้นบ่อ งั้นก็ดีเลย แม่จะได้ทำปลาแดดเดียวไว้ให้พวกเราไปกินกันด้วย งั้น โมขอไปช่วยพี่ๆได้ไหมคะคุณป้า ไปสิลูก แต่อย่าซนนะ คุณป้าค่ะ โมรีกิจพิวัตรปีนี้อายุ19แล้วนะคะ โตแล้วค่ะ ไม่ซนแน่นอน โตแล้วค่ะ ไม่สนแน่นอน โตแต่ตัวละไม่ว่า เฮีย ปากแบบนี้ไง ถึงไม่มีแฟนกับเขาสักทีอะ พี่ซัน เหนื่อยไหมครับ เสียงของสองพี่น้องที่กำลังตีกันอยู่เงียบลง เมื่อผมถามคนที่กำลังเดินมา ถึงร่มมะขามใหญ่ข้างคลองน้ำที่พวกผมกำลังนั่งอยู่ เหนื่อยครับ แต่พี่ไหวนะ ถ้าหนูมานั่งให้กำลังใจแบบนี้ แปลกใจกันใช่ไหมล่ะครับ ว่าทำไมวันนี้ ผมถึงมานั่งดูพี่ซันทำงานได้ ต้องยกความดีความชอบให้คุณนายพรเพ็ญเขาเลย ที่ช่วยพูดกับพ่อใหญ่สมให้ ผมก็เลยได้มาเห็นภาพที่น่าประทับใจแบบนี้ ฮัลโหล อยู่กันหนึ่ง สอง สาม สี่คนนะคะ ไม่ได้อยู่แค่สองคน เห็นใจเฮียหนูบ้างเถอะ เผื่อมันตาร้อน ไอโม จะไปบ่อปลาไม่ใช่เหรอ รีบไปเลย โหเฮีย ผู้มาแล้วไล่น้องได้ลงคอ ไปค่ะเฮีย เราไปจับปลากับต้นสนกัน อยู่นี่เป็นก้างเขาเปล่าๆ พูดกับผมจบ มันก็หันไปเกาะแขนพี่ชายสุดที่รักของมัน กูบอกกับมึงตอนไหนว่าจะไปด้วย เฮีย โง่จริงหรือแกล้งโง่เนี่ย คนเขาจะเติมพลังให้กันตอนพัก เฮียจะมานั่งอยู่เป็นกระดูกขวางคอเขาทำไมฮะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย สาบานได้ ว่ามึงเป็นน้องกูนะโม สาบานได้ค่ะว่าเป็นน้อง ไม่ใช่แม่แน่นอน ป้าพรจะไปดูปลากับพวกหนูไหมคะ ถ้าพูดขนาดนี้ ป้าก็คงต้องไปเลยจ้ะ แม่พูดพร้อมส่งยิ้มให้ผมกับพี่ซัน ก่อนจะเดินไปขึ้นซาเล้งกับไอ้โม ซึ่งมีเฮียโก้เป็นคนขับ ยิ่งได้มาอยู่ที่นี่ พี่ก็ไม่แปลกใจแล้ว ว่าทำไมหนูถึงน่ารักขนาดนี้ ครอบครัวหนู ทุกคนน่ารักมากครับ ผมว่านะ มันวุ่นวายมากกว่านะครับ พี่ซัน พี่ซันครับ เดี๋ยวมีคนมาเห็นครับ ผมพูดขึ้น หลังจากที่คนตัวสูงฝังจมูกลงมาบนแก้มของผม ขอเพิ่มพลังหน่อยครับ เมื่อคืนใช้พลังงานไปเยอะ ตอนนี้ พี่เริ่มจะหมดแรงแล้ว คนบ้า ไม่คิดว่าผมจะอายบ้างเลยหรือไงนะ ถึงเมื่อคืน ผมจะเป็นคนเริ่มก่อนก็เถอะ แต่ก็พูดไม่ได้ พูดมากอยู่นั่นแหละ จะทานไหมครับข้าวเนี่ย เหนื่อยจัง จะมีคนป้อนพี่หรือเปล่านา คนพูดทำหน้าทะเล้นใส่ ผมชักไม่มั่นใจแล้วล่ะครับ ว่าคนนี้ใช่พี่ซันตัวจริงหรือเปล่า คนลุกนิ่งๆคูลๆหายไปไหนกันครับเนี่ย เป็นง่อยเหรอ ถึงกินเองไม่ได้ เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นจากทางข้างหลังทำให้พี่ซันที่กำลังทำหน้าทะเล้นอยู่หันกลับไปมองทันที พ่อใหญ่สมครับ เบาได้เบาเถอะครับ พ่อใหญ่ทานข้าวด้วยกันไหมครับ คนถูกชวนปลายตามองพี่ซันก่อนจะหันมาพูดกับผม เมียข้าหายไปไหน ที่อารมณ์เสียเนี่ย เพราะเมียไม่อยู่ อย่ามาลีลา ตอบมา เมียข้าหายไปไหน ไอ้หลิว เมียพ่อนะ มีคนหล่อๆที่ไหนก็ไปที่นั่นแหละ พูดให้มันดีๆนะโว้ย แม่เอ็งอยู่ไหน อยู่บ่อปลากับพวกไอ้วีโน่น ก็แค่นี้ทำมาลีลา ส่วนคุณ ถึงจะทำงานในไร่ได้ ก็ไม่ใช่ว่าฉันจะยอมรับนะ กินข้าวเสร็จ ไปเจอกันที่บ่อปลา เร็วๆด้วย อย่าให้ผู้ใหญ่ต้องรอนาน ครับ พี่ซันรับคำก่อนที่พ่อใหญ่สมจะเดินลัดเลาะดงอ้อยไปยังบ่อปลา สู้ๆนะคะพี่ซัน แค่พี่เห็นหน้าหนูอยู่เส้นชัย ต่อให้ลำบากแค่ไหน พี่ก็สู้ไม่ถอยอยู่แล้วครับ พูดจบก็ฝังจมูกคมๆลงมาแก้มผมทั้งสองข้าง น่ารักจังเลยนะครับ แฟนใครเนี่ย ผมเขย่งเท้าขึ้นไปหอมแก้มคนตรงหน้า หอมมาหอมกลับเลยครับ ไม่โกง หนูไม่กลัวคนเห็นแล้วล่ะครับ มาถึงตอนนี้ เห็นก็ดีสิครับ หนูจะได้หอมโชว์ไปเลย คนเขาจะได้รู้ว่าผู้ชายที่แสนดีคนนี้น่ะ เป็นแฟนหนู งั้นทำมากกว่าหอมได้ไหมครับ พอเลยครับ พ่อใหญ่สมบอกว่ายังไงครับ รีบทานข้าวเยอะๆเลย จะได้มีแรง ไม่รู้ว่าพ่อแกคิดจะทรมานอะไรพี่อีกเนี่ย น้องหลิว ป้อนไหมครับ ป้อนอะไรเรา ทานเองเลย เร็วๆด้วยครับ บ่อปลา ไอ้สน สน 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 ไอ้ช่อนว่ะ เร็ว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 มาทางนี้เร็ว เร็วเข้าดี เร็ว เสียงดินแดนตะโกนลั่นอยู่ในบ่อ ที่ตอนนี้เหลือแค่โคลน เพราะน้ำโดนสูบออกลงบ่อข้างๆจนหมด แต่สิ่งที่มันพูดไม่ได้ทำให้ผมสนใจ เท่ากับกางเกงสีแดงสดที่มันใส่ลงไปผสมกับโคลนหรอกนะครับ ถ้าไอพี่เบิ้มมาเห็นแล้วก็ ไอแดนนี่วิ่งหน้าตั้งตั้งแต่ต้นไร่ยันท้ายไร่แน่นอน หลิว รับมึง ไม่พูดเปล่า ดินแดนโยนปลาช่อนตัวใหญ่ขึ้นมาจากบ่อ ตกลงตรงหน้าผมพอดิบพอดี ทำให้คนที่เดินมาข้างหลังผมดึงผมเข้ามากอดไว้ด้วยความตกใจ ท่ามกลางสายตาของคนที่ช่วยกันหาปลาอยู่นับสิบคู่ รวมถึงสายตาของพ่อบังเกิดเกล้าของผมด้วย ที่มองมาที่เราเป็นตาเดียวกัน ตามด้วยเสียงโห่แซวจากคนที่อยู่ในบ่อ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไม่ได้เป็นอะไรครับ ปลาตัวเล็กๆเอง แล้วอีกอย่าง ปลามันไม่ได้โดนหนูสักหน่อย ไม่โดนก็ดีแล้วครับ ถึงจะพูดแบบนั้น แต่มือที่กอดผมไว้ก็ยังไม่ยอมปล่อยออกมาอยู่ดี ฝากด้วยนะครับเชฟ นาวีที่กำลังหาปลาอยู่พูดขึ้น พร้อมกับมองมายังปลาที่ดิ้นแด่วๆอยู่ตรงหน้าของผม เมนูเดิมใช่ปะ ถูกต้องแล้วครับ ถ้ามันหนาวนะ ก็โน่น กองไฟ ไม่ใช่มายืนกอดกันอยู่แบบนี้ ไม่อายคนเขาบ้างหรือไงฮะ พ่อใหญ่สมพูดขึ้น ทำให้มือปลาหมึกที่กำลังกอดผมอยู่คลายออกจากตัวผมทันที ส่วนคนพูดก็โดนมือไม่เล็กไม่ใหญ่ของคุณนายพรเพ็ญฟาดลงมาที่แขนไปหนึ่งที เฮีย เอาปลามาใส่นี่ สงสัยไอ้โมเห็นสถานการณ์ไม่ดี ก็เลยเปลี่ยนเรื่อง น่ารักก็ตอนนี้แหละ น้องสาวผม ลงไปสิ จับปลาเป็นหรือเปล่าคุณน่ะ พ่อใหญ่สมยังเล่นไม่ยอมหยุดครับ ทำให้คนที่ยืนอยู่ข้างหลังผมหยุดคิดนิดนึง ก่อนจะถอดเสื้อกับกางเกงออก เหลือแค่บ็อกเซอร์สีดำตัวเดียว เผยให้เห็นกล้ามท้องที่เรียงตัวสวย อกแน่นๆ ประกอบกับสีผิวขาว ทำให้ดูโดดเด่น หลังจากที่ผมชื่นชมหุ่นอันแซ่บเหลือหลายของแฟนตัวเอง ตาผมก็เหลือบไปเห็นสายตาไอ้โมน้องสาวตัวดีของผม ที่ตอนนี้ ตาค้างไปแล้วครับ จนผมต้องรีบใช้มือทั้งสองข้างปิดตาที่โตเป็นไข่ห่านของมันเอาไว้ เฮีย ปิดทำไมอ่ะ มาปิดตาโมทำไมเนี่ย ไปเลย ไปช่วยพี่เผาปลาเลย ก่อนที่ตาเองจะเป็นกุ้งยิง เฮีย โมว่าพี่แดนแซบแล้วนะ แต่คุณซันแซบกว่าไปอีก ไอ้โม เดี๋ยวพี่ตีตายเลย เป็นเด็กเป็นเล็ก แหมเฮีย นานๆจะมีให้ดูสักที ให้น้องดูหน่อยก็ไม่ได้ หรือว่าเฮียหวง เออ หวง เลิกมองได้ยัง <laughs> จ้า ไปแล้วจ้ะ ไปช่วยเผาปลาเนาะ อากาศก็ออกจะเย็น ทำไมเฮียหนูหัวร้อนจังล่ะเนี่ย ไอ้โมเดินตามหลังผมมา แต่ผมก็แอบเห็นนะครับ ว่ามันแอบหันกลับไปมอง พี่ซันนะพี่ซัน ทำไมต้องมาถอดเสื้อด้วยเนี่ย ไอ้โมยังไม่เท่าไหร่ แต่สายตาเจ๊สมหญิงนี่สิ ถ้ากลืนพี่ซันลงคอไปได้ คงกลืนไปแล้ว น่าโมโหชะมัด ไอ้หลิว เจรู้นะ ว่าแอบด่ากูอยู่ในใจอะ เสียงใหญ่ๆที่ดัดให้เล็กจนผมหมั่นไส้ดังขึ้น อันที่จริง เจ๊แกก็พูดของแกแบบนี้เป็นปกติแหละนะครับ แต่ทำไมวันนี้ผมรู้สึกหงุดหงิดจังวะ รู้แล้วก็หยุดมองสักทีสิครับ นี่กูแค่มอง มึงก็ห่วงเหรอวะ เอานา ขอมองหน่อย แน่นขนาดนี้ แค่มองเฉยๆ ไม่สึกหรอหรอกมึง ถึงไม่สึกก็ห้ามมองครับ ผู้ชายมีเยอะแยะ พี่ก็มองคนอื่นไปสิ โห ควายน้อย ขี้ห่วงจังวะ ก็แฟนผมปะ พอเลยนะห้ามมองทั้งสองคนเลย ทั้งไอ้โมทั้งพี่เลย ผมส่งสายตาข่มขู่ไป แต่คงไม่ระคายหรอกนะครับ สายตาเจ๊แกยังคงจ้องไปยังคนที่กำลังเดินลงบ่ออยู่ดี เฮีย ปลาพร้อมอุปกรณ์พร้อม แต่ขาดเชฟ มาเลยค่ะ มาทางนี้ค่ะ เสียงไอ้โมดังขึ้น ทำให้ผมลากคนที่กำลังยืนมองแฟนผมอยู่เดินตามไปที่กองไฟด้วย ฮะ ห่วงจริงอะไรจริงวะ ว่าแต่หลิว เอ็งไปทำอีท่าไหนวะ ถึงได้มาเนี่ย หล่อวัวตายควายละมากพอเอ้ย หุ่นก็แซ่บอย่าบอกใครเชียว ก็ทำหลายท่าอยู่นะเจ๊ ร้าย ไอ้หลิว เอ็งมันร้ายว่ะ โม ปิดหูทันไหมลูก ถ้า18บวก โมไหวค่ะแม่ ถึงผมจะพูดไปหัวเราะไป แต่สายตาผมก็ไม่เคยละออกจากหุ่นล่ำๆที่ลงไปคลุกโคลนอยู่ในบ่อปลานั่น การกระทำทุกอย่างที่พี่ซันพยายามทำ มันทำให้ผมรู้ว่า ไม่ใช่ผมแค่คนเดียวที่พยายามทำเพื่อความรักของเรา มาถึงตอนนี้จริงๆแล้ว ต้องขอบคุณพ่อใหญ่สม ที่ทำให้ผมมั่นใจแล้วว่า พี่ซันรักผมมากแค่ไหน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าจะเกิดอะไร ผมจะรักษาผู้ชายคนนี้ไว้ให้ดีที่สุด ผมจะไม่ยอมปล่อยมือจากเขาง่ายๆเด็ดขาด ซันพลาส การได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ เป็นอะไรที่แปลกใหม่และท้าทายมาก การได้ลองทำอะไรใหม่ๆ มันทำให้ผมตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญคือ ผมได้ทำเพื่อคนที่ผมรัก ผมลอบมองคนที่กำลังทำอะไรสักอย่างอยู่ข้างกองไฟอย่างคล่องแคล่ว ใบหน้ายิ้มแย้มแลดูมีความสุข ทำให้ผมที่มองอยู่อดยิ้มตามไม่ได้ คุณซัน คุณซัน จับครับ ไอ้ช่อน ไอ้ช่อนครับคุณซันจับครับ เสียงเรียกของดินแดนทำให้ผมหันกลับไปมองตามเขา ที่บอกว่าปลาช่อนตัวใหญ่กำลังแหวกว่ายโคลนมาหาผม จับเลยครับคุณซัน จับเลยครับ เสียงนาวีดังขึ้นสมทบ เมื่อเห็นผมยังยืนมองมันอยู่เฉยๆ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากจับหรอกนะครับ เพียงแค่ผมคิดอยู่ว่า จะจับไอ้ช่อนนั่นยังไงดี ไอ้สน จับเร็วเข้า ขืนรอคุณเขา ปลามันได้หายไปพอดี พ่อใหญ่สมตะโกนมาจากบนขอบบ่อ ทำให้ต้นสนที่กำลังกุลีกุจอกับปลาอยู่อีกด้าน รีบเดินลุยโคลนมาหาผม ส่วนผม การจับปลาครั้งแรก มันไม่ใช่เรื่องง่าย ถึงจะมีแค่โคลนก็เถอะ ปลามันก็ไม่ได้อยู่เฉยๆให้ผมจับนะครับ หลุดมือแล้วหลุดมืออีก พี่เขย ผมจับเองครับ ไว้ใจไอ้สนได้ ต้นสนก้มลงมาจับเอาปลาที่ดิ้นอยู่ในน้ำที่เหลืออันน้อยนิด ผสมอยู่กับโคลน ประกอบกับผมจะลองจับเอาอีกตัวที่อยู่ใกล้กัน มันทำให้ผมลื่นล้ม แล้วก็ต้นสนจับลงมาพอดี ไม่ได้จับโดนปลาหรอกนะครับ แต่จับโดนเป้าผมเต็มๆ สนสน เบาๆ พี่เขยครับ ไอ้ช่อนครับ ไอ้ช่อนตัวใหญ่มาก สงสัยไอ้ช่อนจะตัวใหญ่จริงอะไรจริง ฟังจากเสียงต้นสนแล้ว ค่ะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไป แต่ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดสนใจ e-book แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ